น่าเสียดายน้อ บ้านเฮามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่คนบ่ค่อยรู้จัก
สวัสดีค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนบ้านหนองสิม ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าที่นี่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าอย่างมาก
พระธาตุจูมคำตั้งอยู่ที่วัดเวฬุวนาราม หรือวัดหนองสิมน้อย ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมข้างในกันค่ะ
พระธาตุจูมคำเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ความศรัทธาและความสามัคคีของคนในชุมชน
พระธาตุจูมคำเกิดจากแรงศรัทธาของหลวงพ่อวิจิตร วิจิตตญาโณ ที่ได้แรงบันดาลใจจากการไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ได้วางศิลาฤกษ์และก่อสร้างพระธาตุจูมคำ
พระธาตุแห่งนี้สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ฐานกว้าง 18 เมตร ยาว 20 เมตร สูง 2 ชั้นครึ่ง ใช้งบประมาณกว่า 1.5 ล้านบาท
ตรงนี้คือทางเข้าชั้นใต้ดินนะคะ แต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ
ชั้นล่างอยู่ใต้ดิน เก็บโครงกระดูกช้าง ซึ่งมาตายอยู่ที่บ้านหนองสิมน้อย เมื่อประมาณ 60 กว่าปีที่แล้ว
ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นพระครูเวฬุวันธรรมโชตินะคะ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดบ้านหนองสิมน้อย และเจ้าคณะตำบลหนองสิมใบหยกพี่มิน เดี๋ยวพวกเราพาทุกคนไปดูชั้นบนกันเถอะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าชั้นกลางนะคะ เราไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อทุกคนเดินเข้ามาจะเจอวัตถุมงคล และของถวายจากชาวบ้าน เก็บโบราณวัตถุเป็นพิพิธภัณฑ์ เวลามีงานบุญใหญ่อย่างเช่นวันสงกรานต์หรือวันสำคัญทางศาสนา ที่นี่จะเต็มไปด้วยชาวบ้าน ที่มาเวียนเทียนและทำบุญ ในชั้นนี้ก็จะมีพระประธาน และรอยพระพุทธบาทจำลองให้สักการะ
ตรงหน้าเราก็คือพระพุทธบาทจำลอง นี่คือพระประธานหน้าตักกว้าง 40 นิ้ว ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด
เดี๋ยวพวกเราพาไปเดินชมรอบๆพระธาตุกันดีกว่า โบนัส พี่มิน เห็นภาพวาดที่อยู่ตรงกำแพงนี้ไหม
มันคือภาพอะไรหรอใบหยกเห็นมีเต็มเลย
ที่นี่มีภาพเขียนจิตรกรรม ประติมากรรมแบบไทยอีสาน ภาพปฐมสมโพธิ ภาพเวสสันดรชาดก รามเกียรติ์ ผาแดงนางไอ่ ที่ตกแต่งตามซุ้มประตูหน้าต่างและกำแพง
โอ้ยยุง อุ้ยมีบักหลายเลยอะเธอโอ้ยระวังข้างแตนเด้อ เห็นแตนด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างพระธาตุ นอกจากตามความปรารถนาเดิมแล้ว ยังสร้างเพื่อสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี เพื่อประดิษฐานพระนอน พระประธาน รอยพระพุทธบาทจำลอง พระประจำวันเก็บโบราณวัตถุเพื่อให้พระธาตุมีความสำคัญและเกิดประโยชน์สูงสุด
ส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระนอน ตรงนี้คือประตูทางเข้าของชั้นบนสุดนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพระนอนนะคะ ด้านหลังพระนอนก็จะเป็นพระประธานปรางชินราช หน้าตักกว้าง 30 นิ้ว เมื่อสร้างพระธาตุเสร็จแล้วมีการประชุมหารือ จะตั้งชื่อพระธาตุและทำการฉลอง มีผู้เสนอหลายชื่อ แต่ในที่สุดก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตั้งชื่อพระธาตุว่าพระธาตุจูมคำพร้อมกับชื่อเจ้าปู่หนองบ่อบรบือ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านหลายหมู่บ้านในอำเภอบรบือ อีกทั้งจอมพระธาตุติดกระจกสีทอง ซึ่งชาวอีสานเรียกจอม ยอด จูม จูมคำ และได้ตกลงจัดงานเทศกาลนมัสการพระธาตุ ในวันเทศกาลสงกรานต์เป็นประจำทุกปี นับแต่จัดงานฉลองครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2534
พระธาตุจูมคำนี้เป็นที่เคารพของชาวบ้านและชาวพุทธทั่วไป เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ได้มีคณาจารย์จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม เคยมาดูและขอข้อมูลไปลงในหนังสืออนุสรณ์ในการจัดนิทรรศการที่วิทยาลัยหลายครั้ง ถือว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาและทางศิลปกรรมประติมากรรมแบบไทยอีสาน
พระธาตุจูมคำจึงไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมแรงร่วมใจ ความศรัทธาและมรดกทางวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ นี่คือเรื่องราวของพระธาตุจูมคำค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และความประทับใจ และศรัทธาไปด้วยกันนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสความงามและความศรัทธาแห่งพระธาตุจูมคำ
ขอเชิญ
วัดบ้านหนองสิมน้อย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม